© BF-WATCH TV 2021 สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสตเจ้าบ่านปาโลรู้สึกจะโชคดีเสมอที่จะมีเพื่อนร่วมง,งานจะพบที่ไหนท่านก็ถือโอกาสได้รับเขาเหล่านั้นมาเป็นเพื่อนร่วมง,งานทันทีในช่วงนี้ก็จะได้บอกว่าในช่วงเวลานั้นชาวยิวคนหนึ่งชื่ออพอลโลชาวเมืองอเล็กซานเดรียมาที่เมืองเอเฟซัส เขารอบรู้พระกรรมัมภีร์มีวาทศิลป์ได้รับการสั่งสอนเรื่องวิถีทางขององค์พระผู้เป็นเจ้ามีจิตใจกระตือรือร้อนมากในการพูดและสอนเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าอย่างถูกต้องแต่รู้จักเพียงพิธีล้างของท่านจอนเท่านั้นฉะนั้นท่านถึงได้รับองค์พระจิตเจ้าและเมื่อรับองค์พระจิตเจ้าแล้วยังมีความเข้มข้นเข้มแข็งทําให้งานของพระศาสนาจัก ได้ขยายออกไปนะครับมีเด็กคนหนึ่งได้เขียนเรื่องของคอมมิวนิสต์ในสมัยโบราณที่เขาถูกไล่ออกจากประเทศรัศเสเซียแล้วก็ยายของเขาอยู่ที่อยู่ที่รัเสเซียนั่นแหละ การติดต่อระหว่างยายกับหลานเนี่ยก็ต้องใช้จดหมายแล้วในการเขียนจดหมายแต่ละครั้งเนี่ยเขาไม่สบายใจที่รับจดหมายแต่ละครั้งแล้วก็มีแต่ตัวเลขอยู่ข้างในนั้นอยู่มา้งเกือบปีเขาถึงรู้ว่ายายเขานั้นน่ะเป็นคริสตชนที่กระตือรือร้นอ่านพระคัมภีร์จนท่องพระคมภีร์ขึ้นใจ และเพื่อจะเล็กเลี่ยงไม่ให้หัวหน้าคอมมิวนิสต์เนี่ยจับจุดหมายได้และลงโทษคุณยายให้มากกว่าเดิมเนี่ยเขาก็ต้องส่งสารที่เป็นตัวเลขที่เป็นโค้ดให้หลังเขาได้อ่านนะครับแล้วก็ทุกครั้งจดหมายจะแบบนั้นก็ถูกส่งไปโดยที่ไม่ได้ระแวงเลยว่าข้างในนั้นที่เป็นโค้ดแปลว่าอะไรฉะนั้นก็ หลานคนนี้เมื่อรับทราบแล้วเรื่องราวว่าจะต้องเปิดพระกัมภีบทที่เท่านั้นโดยใครแล้วก็บทที่เท่านั้นข้อที่เท่านั้นนั่นนะเขาก็ติดตามมาตลอดทําให้บุณยายและหลานเนี่ยได้พูดสิ่งเดียวกันก็คือพระวาจาของพระเป็นเจ้าทําให้หลานก็ได้รับพระพรของพระเป็นเจ้าผ่านทางยายนะครับอันนี้ก็เหมือนกันอพอลโลเนี่ยซึ่ง ได้ทำหน้าที่ของเขาทั้งๆท,ที่ไม่ได้ร่วมกลุ่มมาแต่แรกเนี่ยตอนหลังมาก็ได้ทํางานนะครับจนนบุญเปาโลก็เลยบอกว่าออนี่พวกเราอย่าไปแยกกันระหว่างกลุ่มของอปโปโลและกลุ่มของเปาโลนะเพราะทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้ทําอะไรเลยเพราะว่าการทํางานนั้นจะเป็นการรดน้ำปลูกหรือจะรดน้าเนี่ยไม่สําคัญสําคัญคือองค์พระผู้เป็นเจา้าเป็นผู้จัด นั่นแหละความจงหองก็เลยจะลดน้อยถอยลงนะครับส่วนในพระวรสารานั้นพวกเราก็จะได้ยินเรื่องขององค์พระเยซูเจ้าตรัสกับสิทธว่าเระบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าท่านจะขอสิ่งใดจากพระบิดาพระองค์จะประทานให้แก่ท่านในานามของเราพระองค์ยังบอกอีกว่าจนถึงเวลานี้ท่านยังไม่ได้ขออะไรในานามของเราเลยจงขอเถิดแล้วท่านจะได้รับ การที่พระเยซูเจ้าจะต้องพูดอย่างนี้อีกซ้าแล้วซ้าเล่าเนี่ยเพื่อสร้างความมั่นใจว่าใครที่ขอในพระนามของพระองค์นั้นไม่เสียเปล่าคนที่สวดภาวนาในพระนามของพระเป็นเจ้าจะเป็นพระสงฆ์จะเป็นนักบวชจะเป็นคริสตชนไม่เสียเปล่าถ้าหากเราสวดในพระนามของพระองค์ ทุกวันนี้โลกอยู่ได้ก็เพราะคำภาวนาของพวกเราเนี่ยแหละครับจำได้ว่าเมื่อ30-40ิี่ปีที่แล้วเวลาที่ยังอยู่บัเนนนั้นนะ่ะคุณพ่อถวายมิซาแล้วก็มีคำสั่งจากทางพระสันตะปาปาให้คุณพ่อแต่ละองค์ลงมาที่เชิง,งประแทนข้างล่างแล้วก็สวดวันธามาริยาสามบท ุทิศให้แก่ประเทศรัสเซียกลับใจเราก็ทำกันเป็นหลายปีจนในที่สุดมาเห็นนูน่นมาเห็นสมัยของพบุญของท่านบุญราศีจอนปอนที่สองถึงรู้ว่าโอ้คําภาวนาของเรามันต้องใช้เวลาพอสมควรตั้งหลายปีสี 40, 40่สิปีหลังจากที่พวกเราได้สวดจนเหนื่อยแล้วก็เลิกเลิกสวดแล้วเนี่ยจึงได้เห็น อาณาจักรของคอมมิวนิสต์ล่มสลายอย่างยังไม่น่าเชื่อและกระทันหันด้วยนี่ก็คือคำภาวนาของพวกเราที่ผสมมาเรื่อยๆพระบิณฑ้าฟังแล้วก็พระบิณฑ้าก็จัดการตามที่พระองค์ได้เห็นสมควรดังนั้นบางทีพวกเราก็ถามอีกว่าเออแล้วถ้าคนป่วยละ่ะถ้าคนป่วย เราสวดให้เขานะ่ะพระบินเจ้าฟังแล้วเขาจะหายไหมบางทีเราจะมาแทนทิศแทนพระบินเจ้าไม่ได้หรอกแต่ถ้าเราสวดภาวนาด้วยความตั้งใจในพระนามของพระเยซูเจ้าแล้วพระบินเจ้าก็จะรับฟังคำภาวนาแล้วก็ทราบอยู่ว่าหมอทุกคนนั้นไม่ใช่ผู้ที่รักษาแต่ผู้เป็นผู้ให้ยาเพราะฉะนั้นบางทีพระบินเจ้าก็ดนใจให้หมอได้พบว่า โรคชนิดนี้ควรจะใช้ยาอย่างนั้นอันนี้ก็คือคำภาวนาที่พวกเราขึ้นไปนหาพระพินเจ้าและพระพินเจ้าจัดการอย่างเงียบๆไม่ได้กระโตกกระตากไม่ได้บอกกับเราแต่บางครั้งเราได้รับพระพรแล้วเราขอบคุณพระองค์บ้างหรือเปล่าเพราะบางทีขอขอขอ,ขอสิเรียบร้อยเวลารับพระพรและเฉยเลยบางทีก็เป็นอย่างนั้นนั้นเราจึงทิศชนของเราจึงเป็นคนสวด ไม่ใช่สวดเพื่อขออย่างเดียวแต่สวดเพื่อพระนาจักรของพระเจ้าเลยมาถึงสวดเพื่อน้ำพระทัยของพระองค์จะได้สำเร็จไปในครอบครัวของเราในลูกในหลานในหมู่บ้านในประเทศชาติและในโลกดังนั้นเราจะได้อท้อแท้ใจพระวาจาของพระบินเจ้านั้นเป็นพระวาจาทรงชีวิตและใครที่ฟังแล้วจะต้องมั่นใจ ทำหน้าที่อย่างเดียวคือเราสวดภาวนาเพื่อความรอดของเราเองบ้างของพี่น้องบ้างของคนในโลกบ้างเนี่ยตั้งแต่มาอยู่แถวท่าเรกของเราหกเจ็ดปีนี้พ่อก็เห็นว่ามีเด็กเยาวชนของเราหลายคนที่ออกจากบ้านไปแล้วทำมาหากินที่อื่น ไปเจอเนื้อคู่เจอคู่รักเข้าแล้วก็อยู่ด้วยกันบางทีก็พ่อแม่ก็เอออวยเอาละในเมื่อเขาจะเขาจะเป็นสามีภรรยาเราก็แต่งงานให้เขาบางทีเราพูดง่ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เห็นว่าเออเนี่ยในโลกปัจจุบันนี้มันความเชื่อมันน้อยฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยถามว่าแม่ลูกไปทํางานอยู่ที่อื่นเนี่ยสวดให้เขาบ้างหรือเปล่าหรือไม่สวด เวลาที่ลูกต้องทำงานที่อื่นนี่ส่วนมากขึ้นไหมหรือส่วนน้อยลงนี่ต้องถามตนเองเพราะบทภาวนานั้นมีพลังยิ่งใหญ่ในเมื่อเราเชื่อในพระพินจเจ้าขอพระเจ้าไวพรพี่น้องทุกท่านครับข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร